อ่าโอเคนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พวกเรา O0 Channel กันอีกเช่นเคยวันนี้มาในคลิปของ Retro Fight วันนี้ Retro Fight เราจะเป็น Angel Feather สาย Celestia นะครับกับนารุคามิสาย Big Bang Knuckle นั่นเองนะครับ
สายกำปั้น
โอเคก่อนจะดูคลิปนี้ช่วยเอื้อมมือไปกด Subscribe หรือกดไลค์และกดแชร์ Channel เราหน่อยนะครับเพราะ
<laughs>
Channel เราจะถึง หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับหลังจากที่ทำมาประมาณจะหนึ่งปีแล้ว
กดไปให้ถึงพัน
เออกดไปถึงพันนะครับเก็บสองใบครับผม
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
อย่า อุ้ยอุ้ยสวิตช์สวิตช์เอง
เอ๊ะนี่กูเปลี่ยน
ทำไมวะ
เออ
อย่างน้อยนายก็มีเปิดห้าสามเพื่อน
เออ
กูนี่ไม่มีอะไรเลย
ก็แค่หาสามแล้ววะ
มาถอยเต๋าเลย
ทำมา
สามครับผม
สอง
ก่อนซานาดอโอ้โหเหี้ยสุดๆนิ้วไรผ่าน
เชิญจั่ว ไป เฮ้ยผิดตัววันนี้
ไว้วะได้คุยเจ็ดอ่ะ
เอามาตีในหมื่นแดงตี
การห้าพัน
ตี
โนการ์ด
ทิกเกอร์
ดาเมจขี้พลัง
จบเทิร์น
จัวเฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ไล่ คอ คอ
โอ้ยยังวะ
เฮ้ยไม่มีนี่หว่า เก้าพันข้างข้างที่นี่แหละเดี๋ยวมึงตีกูต่อมือหนึ่งวันวันโซเลเชียนตีหมื่นหนึ่ง
ปล่อย มือหนึ่ง
อ่าที่ไม่มีผล
ปล่อยไป
ตีวันหมื่นสี่
ปล่อย
เช็คเก็บสองอยู่แล้ว
ไม่มี
เทิร์น
เป็นจั่ว
เหี้ยละ เซเลเทียนกูไม่มีเกรดสามก็ไม่โหดหรอกเว้ย
ไร คอ ยังไงที่ข้าง
ข้างไหน
เนี่ย
เบฟ
อยู่อันนี้แหละ
โนการ์ด
ทิกเกอร์
แดมโอ้พีจี
จบแล้ว
สตาร์อาร์นอ เชี่ย จี เอส ซิเลย
เอาขาสามแล้วเราอ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ ห้าโอเคได้อยู่
อืม
แองเจิลเขาเล่นใช้แดมเฮีย
แบบว่า
ฮะ
ไม่รับไปเยอะ
แองเจิลเขาเล่นใช้แดมไง ออกสองใบ
อือฮึ
แล้วก็ไรโด
มีสกิลเลยปะ
เอ่อเปิดสามบนส่งกองการ์ดค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมดนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ช่อง damage zone ช่องไหนหน้าที่เหลือลงจากโซนและการ์ดหนึ่งใบที่ไหนหน้าจากโซนฮิวการ์ดใบนั้นโอเคได้อยู่เปิดสามใบโอ้โห
อืม
สุดยอดไปเลย
นะ
อืม
ของเล่นเหรอ
หนึ่งใบลงดำ ที่เหลือลงดอก
อือฮึ
skill ตัวนี้บอกว่าเออเมื่อมีการเข้าสู่ช่อง damage zone ถ้า vanguard เป็นเซเลสเทียมันจะบวกสองพัน
สองพัน
แล้วก็ถ้า อ่าการ์ดที่เข้าช่อง damage zone มีชื่อเหมือนกับ van ก็จะบวกอีกสองพันไอ้บวกนี่สองพันแต่นี้ก็มันคล้ายๆกับ Broken Heart อะแล้ว skill ใบนี้ฮีน
อ๋อ
เมื่อกี้มันมีสอง dam ใช่ไหมคุณละ
อืมใช่สองแดม สามก็เดีย
โหหลุมโคตรเยอะเลยเฮีย อื้อไปอีกตัวนึง skill คีทำอะไรได้วะ
ไม่รู้เหรอ
damage zone ถ้า vanguard เป็นเซเลสเทียนเอ่อนำการ์ดนี้ไว้บนสูงกองการ์ดสับกองเปิดสามใบบนสุดเลือกการ์ดหนึ่งใบที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะ เอามาแปะ dam แล้วก็ที่เหลือลงกับ soul โอเคได้อยู่ ถือว่าเป็น retrig แล้วกัน
อือฮึ
อ่ะ
มา
เปิดสามใบหนึ่งสองสาม
สาม
ใส่ dam ทำดอก
อีกว่ะ
โอเค
อืม
อ๋อ ตีข้างไอ้หมื่นหนึ่งตีแล้วว่าอ๋อ เก้าพันตีข้าง
เก้าพัน
อ่าฮะ
เอาไปเลย
เชี่ยตัวนั้นมันโหดแล้วไงตีข้างเฮียกูรู้ดีไอ้สัตว์นั่นน่ะ
มึงเอาไปมึงเอาไป
เช็คนะ
เออ
เฟิร์สเช็คฮีนว่ะไอ้เชี่ยละ
นี่อีกแหละ
ฮีนกับแองเจิลไม่ค่อยเข้ากันเลย
กูไม่ชอบอ่ะ
<laughs> เออไม่มีอะไรเล่นฮีนหนึ่ง damage
ตาย
บอส
นี่นี่ไปวะ
ตีมัน
เท่าไหร่
หมื่นแปด
หมื่นแปดเหรอ การ์ดหนึ่งหมื่น
เซิร์ช
เทิร์นจัว เฮ้ย
เยโด
ลีเจียน เท่ๆเลย
นับคู่เจียนแล้วเหรอ
เออ
นับคู่เจียนแล้วใช่ไหม
นี่ไง
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยว
โคตรเท่
ไม่ออกมาสักใบ
สัตว์แองเจิลเหมือนกันหมดอะไรเล่นวะ <laughs> แล้วไม่ใช่สายอะไร
เชี่ยไม่ใช่เบลเลอร์ไอ้สัส
ทำไมเออใช่เหรอ
มันต้องเบลเลอร์นี่หว่า
ก็ในกระเบลเลอร์ไงอ่านชื่อไงไม่ใช่เบลเลอร์อ๋อไอตัวฟินิกใช่ไหม
แมสซี่ฟินิก จบได้ชีวิต
<laughs> เอ้ยคาร์บาไม่ได้ดีกว่า
จบได้อะ
เย่ละ
ปีแค่นั้นเป็นมึงได้ไว้
ฮะ
เป็นแค่แบบมึงได้วะ
เห็นได้เฮียอะไรเลยกูไม่ใช่แองเจิลฟีเทอร์ก็เฮียละ ไอ้ลีเจียนทำอะไรได้วะกูจำไม่ได้
นี่ก็ได้นี่ว่า อ่ะ คอ
ทำอะไรได้
ฮิวคาร์บาร์แวนเป็นเบลเลอร์ สุดท้ายไปเนี่ย
เออ
เลือกหนึ่งใบ
แตกไปซะ แม่งในดอกสามตัวเลยไอ้เหี้ย
จะใช้หมดเลยสกิลไปเนี่ยหาเกรดสาม หาเข้าโซเปิดห้าหาสาม
เฮ้ยสุดยอดเลยความแข็งแกร่งของตัวนี้มัน น้องนางฟ้า
สี่ห้าโอเคมีใส่ชื่อเลยกู เอา
เหี้ย สุดๆแหละ
มันไม่ต้องทิ้งใช่ไหมวันนี้โอเคไม่ต้องทิ้ง
แต่มันเคาน์เตอร์บาร์สองไม่ใช่เรื่องไงวะ
ใช่ไงงั้นกูขอมาตีเลยดีกว่า
เหี้ย
อันเนี้ยเก้าพันข้าง
เฮ้ยมึงตีข้างวะ
อืมตีข้างมึงเนี่ยตีไทยไม่ได้กูก็จะตีทิ้ง
การมึง
โอ้โห ตีบัน
ปล่อย
ปล่อยเนาะ ทิกเกอร์ นีน
ยิงได้ด้วยโอ้โห
เยี่ยม
อะไรวะเนี่ย
มีหนึ่งใบ พลังข้าง นี่
ดาเมจนะ หินอีกแล้ว
อะไรมึงนักหนาเนี่ย
ชิบหายกูไม่มีอะไรเล่นในเดียวไอ้สัส โคตรเหี้ยเลยพลังข้างนี้
พลังข้างเหรอ
เออ
มึงตีข้างอีกอะ
เหี้ยกูมีอะไรเล่นเนี่ยช่างแม่งปล่อยมันปล่อยมันตายไปก่อน
โอเค จบเทิร์น
เหี้ยละแดมแอนดอ เฮ้ยได้นี่หว่าลงไปก่อน
หนึ่งเดียว
สกิล เข้าช่องเรียกการ์ดเอาซื้อเทียนหนึ่งใบใส่แดมเอาหนึ่งใบในแดมขึ้นมือ
อ๋อ
เอ้ยเหี้ยซิเมลีเจียน
ที่ขึ้นมือวะ เย็ดอ่ะ
โอ้โหไอสัตว์ลงไปเต็มหลุมเลยเหี้ย ไม่ไม่ได้ ตัวตีเรื่องนี้มีเยอะไม่ต้องห่วง
โอ้เรือระบาดนะมึงเนาะ
ซิเมลีเจียน โคตรเหี้ยความเหี้ยที่มึงทำก็คือกูมีแดมเดียวนี่แหละประเด็นแล้วกูเล่นแอนเจิลแล้วชอบแม่งเล่นแดมเดียวแน่ไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอกสกิลเมื่อมันทำการลีเจียนเอ่อนำไปบนสู่กองการ์ดเข้าดาเมจโซน
อือฮึ
โอ้โหสุดยอดแล้วก็เลือกการ์ดดาเมจโซนที่หงายหน้าหนึ่งใบของช่องเรกาดว้าว
อืม
ของช่องเรกาด
อืม
แค่นั้นแหละถ้ามีชื่อเหมือนแวนก็จะบวกห้าพัน
อ๋อ
แค่นั้นจริงไม่มีเหี้ยแล้ว
หมดแล้วเนาะ
ตีวันเลย
กูปล่อยเลย
เช็คนะ
อืม
เฟิร์สคีวันพลังข้าง
โอเค
หินไอ้เหี้ยหินอีกแล้ว
โอ้
ไอ้สัสเอ้ยไอ้เจ้าไม่มีแดม
ย ที่กูตีไป
โอ้ยไอ้เจ้าไม่มีแดม
หนึ่งแดม สองแดมคิห้าพัน
เหี้ยแล้วไอ้เจ้ากูไม่มีแดมเป็นสัส
สัตว์เอ้ย
ตีวัน
เท่าไหร่
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ขอหมื่น
เออ เชื่อละไอ้เจ้าไม่มีแดมสุดเกิน เอาเลยเล่นวะ
แล้วจ้า
โหคอมโบกูไปหมดแล้วไอ้เจ้าไม่มีแดม
แม่งเอ้ย
โคตรเหี้ยเลย
ขี้เกียจตีมึงว่ะ
ไอ้เจ้าศูนย์แดมไงไอ้สัสเหี้ยแกว่า
ตีข้างมึงเนี่ย
เฮ้ยมันตีม้าว่ะไปกาดไป
โอเค ตีบ้านนั่นแหละ
ปล่อยสัตว์ปล่อยแล้วไอ้เหี้ยแดมไม่มี
โอ้โหแล้วกูโดนเกิดอะไรขึ้น
แดมโอ้โหสามอีกตัวนึง
ตีข้าง
ไอ้เหี้ยอะไรกับข้างกูวะ
จบ
สแตนเอ้ยตีข้างเข้าขอเข้าดีกว่า
เฮียมือ
สแตนแอนด์เฮ้ยเปลี่ยนตัวไลท์บ้างดีกว่า ไลท์โด
ตัววะ
ตัวใหม่ตัวใหม่ จากนั้นก็ซิกเมดลีเจียน
อือฮึ
เย็ดแม่ง
เฮียหิวอีกแล้ว เอียดว่ะ
หิวโคตรเยอะเลย
กูตีไปแม่งหิวหิวหิวไอ้แหละ
เออว่ะโคตรรำคาญเลย
ไม่ใช่แค่มึงนะรำคาญอ่ะ
มีสามใบ คนดูก็บอกนะพี่โชว์รับแอนเจิล
เฮีย
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะจังหวะนี้แอนเจิล
ลำหิวเข้าไปเลย
ลำอยู่เข้าไปแล้วไง
เกี่ยมกันหรอวะ
ลีเจียนลีเจียนเหมือนกัน กูไม่อยากโชว์เลย อ๋อไม่อยู่นี่ฟาริเจียนยูนิตแถวหน้าทั้งหมดจะบวก สองพัน ถ้ามีชื่อเหมือนกับแวนการ์ดก็คือตัวนี้นะ
อ่า
เอ่อในเมโซนยูนิตแถวหน้าทั้งหมดจะบวกอีก สองพัน ก็จะบวก สี่พัน ว้าว และให้ตัวนี้ตีถ้ามียูนิตในแถวในตั้งเดียวกับมันก็จะบวกอีก สามพัน ว้าว
สามพัน
แข็งแกร่งสุดๆไปเลย ตีแวน
ไม่เข้าตำหนิตัวไว้
เขาทำเหี้ยอะไรสัตว์มือกูไม่มีเหี้ยอะไรเล่นแล้วน่ะ
กูปล่อยกันกูปล่อย
ใช่ไหมขออ่านดีๆก่อน อ๋อ โอเคเช็คนะ
อืม
ชี้ชี้มึงตาย เฟิร์สดอพลังข้างจั่วกูว่ามันต้องออกหิวแล้วล่ะเฮ้ยบอดว่ะ
โอ้ย เอาฮิวมากูขำให้
กูไม่มีอะไรเล่นแล้วไอ้สัตว์
กูลากกันมาขนาดนี้แล้วสี่เนี่ย
ตีแมน
เท่าไหร่
หมื่นสี่หมื่นแปดสองสาม
อย่างเงี้ย เจ็บ
จบเทิร์น
จั่ว โอ้โห ไม่ปล่อยวะ
หิวใช่ไหมล่ะ
เออ เหี้ยล่างมันก็ไม่ขึ้นอีก
อืมแข็งแกร่งว่ะ
อ๋อ
เขาเป็นบาสยัดต่อเบลเลอร์ อ๋อมันไม่มีเบลเลอร์นี่หว่ามันก็เลยไม่ตีกูกูก็ว่าอยู่ทำไมวะ
มีแหละแต่มันตีแค่แถวหน้าไง
ไอ้แถวหน้ากูมีตัวเดียว
ไม่คุ้ม
จริงไหมล่ะ
เชี่ยตีแวนแม่ง ฮิตมีสกิล เฮียเนี่ยมีสกิล
เข้าเลย
ปล่อยเนาะทิกเกอร์
สัตว์แดมเดียวให้แล้วให้บ่อยๆไง
เจ๊ก
เฮ้ยมาว่ะ
เจ๊กตีว่ะ
เฮ้ย
ตีเนี่ยพลังเนี่ย
โอเคไอ้นี่ตีฮิตบวกสามพัน
ใช่
ดาเมจเช็คเฮือ เซคันเช็คเฮือมาบวกสี่พัน
ต้องมาคานมาป่ะ ยังไม่ตีไว้ไว้เนี่ย มือหนึ่ง
ห้าพัน
ตี หก
การหนึ่ง
จบแล้ว
มือกี่ใบสตาร์
เจ็ดใบ
อ่าดอโอเคได้อยู่สวย แต่กูไม่ไล่ใหม่แล้วล่ะ เชื่อละจะอะไรไปเปลี่ยนวะ <laughs> จะอะไรไปเปลี่ยนวะ
โอ้ย
โอเคลงไปตีได้นี่หว่า ขอ
อืม
สกิลลีเจียนเอ้ยไม่ใช่มันอยู่ในภาพลีเจียน ก็บอกสีเหมือนเดิมเพราะมีตัวเองหน้าเหมือนนะ
อ่ะฮะ
กูจะไม่ฮิวไปนั้นเด็ดขาดขอแน่ยัง อนาคตไม่แน่ ตีวัน
ปล่อยดีกว่าเนี่ย
บวกสี่ บวกสามพัน ก็จะเป็นสองหมื่นสองเจ็ดสามสอง
ปล่อย
เฮ้ย
กูเสียงปล่อย
เช็คนะ
เออ
ชี้ตายนะ
เออ
ชี้วัน เอ่อพลังข้างนี้
ปวดหัววะ ตรงดีวะ
ไอสัตว์ได้กูอัดไปขี้เหี้ย บอส
ไปหิวไอ้เหี้ย โอ้ยแตกเลย
โอ้ โอเคนะครับก็เป็นเซเลสเทียชนะไปนะครับเนี่ยมีคนอยากบอกอยากเห็นแองเจิลผมไม่ได้ลำเลยนะครับเพราะไม่
แตกเลยอ่ะ
แองเจิลโดนยิง ไอสัตว์
กูตีไปหิวหิวหิว
จี แองเจิลบอกเราไอ้เหี้ยกูเล่นเล่นวะ
กูเหนื่อยอะไรอ่ะ
กูเล่นอะไรไม่ได้เลยไอ้สัตว์คิดดูดิ
แต่
โอเคนะสำหรับ Retro Fight ในคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe เพื่อมุ่งสู่ หนึ่งพัน subscribe ของ channel เรานะครับ
เสร็จแล้ว
โอ้มันกูจะ exit ไปด้วยเหรอเนี่ยไอ้สัตว์นี่ไม่มีไป
เยอะชิบหายหิว
โอ้นี่ขนาด G exit ออกแล้วเนี่ยแข็งแกร่งสุดๆไปเลยนะครับอ่าโอเควันนี้ผมกับแอฟเอมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย